xamlang awr the bacon third rule sa pa de musinikala na ibna tu ungawne ko kutunga maz kha sabai na aw tang sanata adang ba bangla le omni apakhana sikong si kunmu ya bi kasai tawta mu thangkai immunne imlo baita ctf thantlang council lo baika khom pau tela maz nikulne le hne na sahla เ้วตามหู่ทางเหตาสิกคงสีคุณหุยาบีอาศัยทีทันตังคบุยให้กระเหสังค์สีอปปุยทีสังคสีครับเทถ้าเปดงอาทันตังคบุยอาอันนี้ก็อมนาอิมอิมมืจะหน้าเหบุเบิกขึิมเป่าติละซีดีเอฟทันตังลอตึงซาแต่เหุ้การ์ขึ้นเป้าเดตามหูทางการหัวไปไยเหตอักลูฮามอสุยาถ่ยเตงอเบยอัปลอมนีติละซีดีเอฟทันตังลอตึงซา ပနေနာ CDF အရှိုးကအဝေရုကနာ basic military training တာအထန်ချာလာကစငူတ िला အောသာယာကလို့တေက military training ဟေတာကုမ်သောင်းနေကုမ်ခုလကုငါမတ်စနိရှိကွမ်းနေနာ CDF အရှိုးနောက်တန်းခွင်းနာအသာယုတီ training ခွေရအကသုံပြည်နမ်ခါကာဖခ်ကဒေပိကနာ program အသာယုတီကဒေပရုခွေရကဒေပထုမ်တာပြည်နမ်ခါကာဖဟတာပထုမ်လို့အဒါငူတ िला မင်းလို့ ပထမနာမတပိခပိဝန်ချပနီကာပြည်နာမ်ခခနဲ့ဇတုန်ခဘန်ကာပြည်နာမ်ခချိလန်ကာဗာမန့်ပရိုင်မမင်းနစ်တာပပထန်လို့အမောတီကုမ်ထောင်းနေကုမ်ကုလကုမ်ငါမတ်နိထေစရီနေနီကุลနိခတ်နေနာမူ theta တီလာ orthogonality ဂျက်လ ோம் တိကာခရေးစင်နာချိလန်ကာဗာမန့်ကလဝါကာဝန်ကြီးလက်စင်နဲ့စွမ်းအင်ဝန်ကြီးဆောက်လုယေဝန်ကြီးခဆေဒူဝန္တီ ชิลเลนพารเลเมนกับ local g o v e r n m ขอทวีไส้หนักขุดละทีอัปป็นนารัมดังอ่ะกโอมรัมตึมเปลน้ำเคอะโข CDF มาตุปียากะทุมรัมเตึมเปลน้ำเคอะคำละ Revolution ุมลีอัตลิงนาทศสานาสายปาวติละเมงละโอมคุณท่านี้คุณคุูคุณงามัสนิคุนิสทรีนี่นะรัมตึมบังสาสายละโอมทีมาตุเปี้ยมีนอโอช่ยอเพมาอัจเยมู CTF Mutupi Equal Battalion ka kharkap khak Chin yin naw ne mahame ka kharkap khung ne khopwi ka pel nam khark thu muwan tilam ming la om tika program a CTF Mutupi Equal Battalion ka ta yin mu Ramtum Je ywa Ocho yin mu ne NGO CCA a phwa ulong thong tilo ol unna khu uti pel nam kharkap khark kud kheip ka pei gutila tung sa ปะงานาลิงลืเอเชิอกดวงอ่ะเป็นน้ำท้องข้าจะรุกไายดึกที่ท้องทุ่มจะลีไายบังหา้าดางอุติละโอลทางยากลามผมเท่านี้กุมกุลกงอ่ะมัสนิกุลนิกวานเห็นเคนเบนะสี่กางสีโลลิงลืเอเทิอกดวงอ่ะเป็นน้ำท้องข้าจิรุกสมรีผลิลีดึกทีท้องทุ่มจะลีปะเปรียดบังหา้าดางติละเมืละเอิบึงมหนลอทางยาซ้อมทุมปักวาเฮ အလားမှုလီလာအောင်ဒီလားစကောင်စီလိုလောထာအောင်သုံသာနီကုမ္ကุลကုင္ငါမာ့စနီကူနီရဲနီနာခိုရာမသာကအုံးလင်းလွီသေခ်ဒုံငါမန္တလေးတိုင်းစကိုင်းတိုင်းမကွေးတိုင်းပကူတိုင်းနိပြီးတော့ကောင်စီနေမြေနဲ့ရှမ်းပြည်နယ်အရှေ့မြောက်ပိုင်းကအင်းလုံးစနာအနာငိုက်လာပိုးစီတီဗုံနမ်မှုပ်အငើဝတီလာမင်းလာအောင်တဟေခေါ် โปรแมการลึกลือเทือกดงะ๊าค่ายนากระตองปิลนามเคิกบมหามละเดยบอินเดียไทยสิงคโปร์มาเลเซียเน่รัสเซียรามโลทางอัตาบึงมือละอังกฤษทวสีซาอุกเน่อาตุนูไบสนามขอบมนาอเปกูติลาหมิงล่ออบดนาอ์ชินไฟต้าจูสวานโลลึงลือเทืกทองดงะ ไคน่ากต้องเปลนนามคือำลาโกลตังกาเต็งยักขัดเต็นเซิงเปาติลาเมิงเลอมติกาเต็งยักขัดตาชินเลนฟอนเดชันเต็งอาเป็นเซิงติลาชินเลนฟอนเดชันฟอนดาเสียทองทัดทางโลอำมากยเฟซบุ๊กดงอาเต็งซักติกษ์ขังกบเบ๋อเตื่องลือทกทองดงอาไคน่ากต้องคบพียาโก้อมอเงินหัไปสนา ซากโอกสนาเนตตุยศีสนาเป็เซงละอมนีติละสยาทองท่าทางโลเตึงซาเรีเดิโอดงโลงหะนาตุนกังไงเหกตาโกลคู่กาตือ ยัต์กึมจอนนีขัดเงินจังคนเอร์เปเรลมินิสอมโทมาร์ิ6เมตร17.79มิการัดดวงหลงอาลการ์นตูนอไธเซอร์เดมอตุพีทามอ่ทามคอนตูนเบซัวจัลลาอมไวยันก็คือบูรัมกากอมเปลนนามเบเลงลุยใครนักขีหลงอ่ะเลยน่บใบโอมเสติล่ะเดมอตุพีทาเต็มหลงอ่ะทางทวีนากันคือไปทราบไปดิ้งเสุดง